สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับโบนะคะ
น้องจ๊อบแจ๊บค่ะ
กับพี่เอวาพี่ไนท์แล้วก็พี่แพรวนะคะพี่อ่ะวันนี้นะจ๊ะบอกเลยนะว่าเอาโปรมาแบบว่าช้อนแกงโควิดมาก
วันนี้มากับโปรโมชั่น Bridgestone ทั้งนั้นเลยก็คือโปรยางไทยบ้านเรานี่แหละ
อ่ะ เอาไงดีเอาไงดี
อ่ะเนี่ย
นี่ตัวนี้เลยนะคะเป็น Bridgestone RE 004นะคะพี่บอกเลยนะจ๊ะว่าโอ้โห มีร้อยหมดร้อยนะคะมีพันหมดพันนะคะยางไซส์นี้รุ่นนี้นะคะพี่เป็น RE 004วันนี้เรามาจัดโปร2ไซส์นะคะ2ไซส์ อ่ะฟังราคากันดีๆนะคะพี่คือระหว่างนี้สามารถสอบถามได้นะจะเอาเบอร์ยางไหนจะเอาไซส์ไหนนะคะสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยจ้ะ วันนี้เรามาจัดโปรเท่าไหร่คะน้องจ๊อบแจ๊บ
ตัวนี้เช็คราคามาแล้วหลายที่นะคะว่าร้านเราขายถูกกว่าจริงนะคะร้านอื่นนะอาจจะขายอยู่ที่ประมาณ 3,000 อัพขึ้นไปนะคะวันนี้เราไม่ขาย 2,900 เราก็ไม่ขายนะคะเราขายเพียงเส้นละ 2,850 เท่านั้นยาง195 50 15 และ 195 55 15 Bridgestone นะคะตัว RE 004 ปี 2021 จ้านะคะ
ตบมือค่ะพี่
อ่ะบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่มักใช้ความเร็วบ่อยๆนะคะเอาไปเลยพี่ตัวนี้ เกาะถนนค่อนข้างดีมากนะคะใครๆก็รู้นะคะว่าแบรนด์ Bridgestone นะคะก็
ถามนิดนึง
ค่อนข้างมาแรงเรื่องนี้นะคะ
ขอบ 16 215 70 16
อ่ะ
พี่เอก
215 70 16นะคะเส้นละ 3,300 บาทนะคะคุณพี่เอกนะอ่ะถ้าเกิดคุณพี่สนใจ
ถามหาพี่อ้อมได้เลย
inbox เข้ามาคุยได้นะคะทักหาพี่อ้อมเลยนะคะเพราะว่าพี่เอกนี้เป็นแบบ FC พี่อ้อม <laughs> อ่ะถ้าอยากได้ราคาพิเศษกว่านี้พี่ต้องอ้อนๆพี่อ้อมๆนะคะนะคะอ่ะสำหรับพี่ๆที่รับชมอยู่ทางบ้านหาราคาที่ถูกกว่าแล้วแคปมาเลยจ้ะพี่นะคะอย่างที่บอกเจอที่ไหนถูกกว่าแคปหน้าจอมาได้เลยจ้ะนะอ่ะตัวนี้ย้ำกันอีกครั้งนะคะ Bridgestone ตัว RE 004นะคะก็ปี 2021 แล้วค่ะราคานี้พี่ฟังไม่ผิด 2,850 ต่อเส้นหรือชุดละ 11,400 เท่านั้นจ้านะคะขอบ 15วู้ อ่ะตัวต่อมานะคะตัวนี้เนี่ยตื่นเต้นแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะพี่อ่ะ Bridgestone นะคะ Dueler ตัว D840 นะคะเป็นดอกละเอียดนะคะสำหรับขอบ 16 ไม่ว่าจะเป็น 245 70 16 หรือ 265 70 16 นะคะวันนี้
จัดโปรแบบว่าเอาบอกราคาปกติก่อนแล้วกัน
ราคาปกติถ้าเกิดแบบไม่มีโปรเลยไม่โปรเลยประมาณเส้นละ 4,600 นะคะ
อันนี้เป็นไซส์245
ใช่นะคะอ่ะถ้าเกิดพี่คนไหนสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะแล้ว ก็ ถ้าเกิดพี่คนไหนเนี่ยแบบทักมาแล้วแล้วตอบช้าอะไรเงี้ยรบกวนโทรมาได้เลยโทรด่วนมาค่ะพี่โทรด่วนรับแน่นอนนะคะอ่ะบอกโบกันต่อพี่โบราคาปกติแจ้งไปแล้วประมาณเส้นละ 4,500 ถึง 4,600 บาทวันนี้ขายเท่าไหร่ดีกับพี่โบ
2 4 5 7 4 16นะคะ ปกติอยู่ที่เส้นละ 4,500 ถึง 4,600 นะคะ
ปกติราคา2 4 2 6 5 7 4 16 บิตโตแล้วขายอยู่ประมาณเส้นละ 4,500 ถ้าเป็นโปรโมชั่น
ถูกต้อง
วันนี้เราไม่ขายค่ะพี่
วันนี้นะคะเอาไปเลยนะคะ ปกติ 4 เส้นมัน 17,000
4,500 18,000 2 4 เอา2
อะไร 2 4 5 มันเส้นละ 4,000
4ก่อนนะ
2 4 5 4 5 นะ ปกติอยู่ที่
600 บาท
17,600 บาท แต่วันนี้นะคะเราไม่ขายค่ะพี่ เราจะขายแค่ 17,200 บาทพอ
200 บาทเท่านั้นค่ะ นะ
ตกแค่เส้นละ 4,300 บาท ราคานี้นะคะ พร้อมใส่พร้อมเปลี่ยนพร้อมติดตั้งอยู่ต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ
ค่ะย้ำกันอีกครั้งนะคะจากที่พี่โบแจ้งไปเมื่อกี้นะคะ2 4 5 7 10 16 ติดโซนนะคะตัว
อ๋อ
D840 ปกติขายเส้นละ 4,400 บาทนะคะ
วันนี้จัดโปรใช
ไม่ขายจ้ะนะคะ
่
จัดโปรราคาพิเศษให้เลยนะคะเหลือเพียง 17,200 บาทเท่านั้นจ้ะพี่โอ้โหลดแบบเยอะมากนะคะลดเยอะมาก
ใช่ แล้วบอกก่อนนะ บอกก่อนว่าเป็นยางใหม่ปี 21 ด้วยนะคะพี่
นะคะอ่ะสำหรับต่อมานะขอบ16เหมือนเดิมจ้ะพี่2 6 5 7 10 16เราขายอยู่ที่เส้นละ 4,500 บาทวันนี้เราไม่ขายนะลดราคาให้อีกพิเศษในไลฟ์สดไปเลยพี่โบขายเท่าไหร่จ้ะพี่โบแจ้งเลยจ้ะ
ใช่ ถูกต้อง 17,600 บาทเท่านั้นนะคะ
ลดไปอีก
ไปแล้วล่ะค่ะ
ปกติเนี่ย 4,500 สี่เส้นก็ประมาณ 18,000 ค่ะพี่นะวันนี้ขายเพียง 17,600 บาท
โอ้
ตัวนี้นะคะที่พี่ๆเห็นอยู่นะคะ Bridgestone เหมือนเดิมนะคะต่างตรงแค่มันเป็นขอบ 17 และขอบ 18
ใช่แต่ว่าคนละลายคนละรุ่นนะคะ
ใช่คนละรุ่นกันด้วยต่างรุ่นด้วยนะคะ
ตัวนี้นะจ๊ะเขาเรียกว่ารุ่น D684 นะคะพี่
ส่วนมากจะเป็นตัวที่ติดมากับรถ
ถูกต้องนะคะ เป็นไซส์เดิมติดรถเลยรุ่นนี้นะคะ แล้วบอกเลยนะว่าพี่ วันนี้นะคะเราจัดโปร2ไซส์เลยนะคะ บอกเลยจัดโปรแรงมากนะคะ
ใช่จัดสองไซส์เลย
มีไซส์ไหนบ้างอ่ะบอกไปเลย
265 6 57 และ265 60 18จ้ะพี่
ใช่ เป็นไซส์ที่ขายดีมากนะคะ เดือนหนึ่งนะขายได้แบบมากกว่า 10-20 ชุดเลยแหละพี่
ประมาณ1,000 กว่าเส้นแล้วนะคะตั้งแต่ที่เปิดมาปีที่
และนี้เส้นที่เท่าไหร่คะ
เส้นละประมาณ 1,100 ค่ะ
ถูกต้อง
1,100 อยู่กับเรานะคะแต่ว่า ปกติที่ร้านเรามีโปรโมชั่น 265 657 อยู่ที่เส้นละ 4,300 บาท ชุดละ 17,200 บาท จะเห็นไหมว่ามันเท่ากับของถูกเลย
ถูกมากถูกมากนะคะ
บอกเลยว่าราคาเท่ากับของถูก แต่วันนี้เราจะขายต่ำกว่านั้นอีกจ้ะพี่โบ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่ดูไลฟ์สดกับเรานะคะพี่ บอกเลยว่าจับหูจับตาฟังกันดีๆนะคะพี่ฟังกันดีๆ
17,200 บาทคือราคา
วันนี้เราไม่ขายค่ะราคานี้
17,000ถ้วนก็
ไม่ขาย
16,900ก็
ไม่ขาย
ไม่ขายแล้วค่ะพอขาย
ใช่ 16,800 บาทจ้า
พี่คะหนูมั่นใจเลยว่าถูกมากไม่เชื่อพี่ลองเช็คราคา
ถูก คือแบบว่าพี่เจอที่ไหนถูกกว่าพี่แคปหน้าจอนะ
พี่แคปหน้าจอมานะคะอย่างที่บอกตามสโลแกนเจอที่ไหนถูกกว่าแคปหน้าจอมาให้เราดู
แคปหน้าจอมา เราพร้อมสู้ทุกราคา
ราคา นะคะถ้าเราขายได้เราขายให้จ้ะพี่นะคะราคาไม่ถูกใจคุยกันได้ต่อรองกันได้จ้ะ
ใช่แล้วบอกก่อนนะว่าเป็นยางปี11ไม่ใช่ว่าพี่แคปหน้าจอมาเอาปีเก่ามาสู้กับเราไม่ได้นะจ๊ะพี่ไม่ได้นะจ๊ะ
ปี 21จ้ะพี่ปี 21ของแท้แน่นอนนะคะที่ร้านไม่ขายของปีเก่านะ
ใช่ ถูกต้อง ฮะ
นะคะตัวนี้นะคะพี่ขา265 657และ 265 648ตัวบิสโตน
อ่ะ D684
นะบอกได้
ใช่ค่ะ
ตัวที่แบบว่าใช้งานในลักษณะที่แบบทั่วไปก็ได้
ใช่
ที่แบบมันทนมากนะคะ
คือบิดโตนนะคะบอกเลยว่าขึ้นชื่อเรื่องยางนะคะติดแรงต้นๆนะคะของยางที่ดีนะคะคุณพี่
ต้นจนแบบต้นเกือบสุดอะ
ใช่นะคะ
ต้นคือต้นบนเกือบสุดนะคะหรืออาจจะสุดก็ไม่รู้นะคะพี่อย่างที่บอกบิดโตนนะคะใช้งานได้ในระยะยาวถือว่าคุ้มมากค่ะพี่
ใช่ค่ะ
สุดเลยลูกค้าหนูเนี่ยพี่โบยางปี12มาเปลี่ยนก็เป็นบิดโตน
ถูกต้องนะคะ คือปี12นะเพิ่งมาเปลี่ยนแต่ปีนี้คือปี2021นะคะโห
21เขาไม่ค่อยขับรถและที่สำคัญเขาบอกว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างนาน
ใช
ทน่มากนะคะ บอกได้เลยว่าราคาพิเศษ
สำหรับ
4,300 ก็ไม่ขาย
17,200 ก็ไม่ขาย
17,000 ถ้วนก็ไม่ขาย
16,900 เราก็ไม่ขาย
ไม่ขายเหมือนกันขาย 16,800 บาทราคานี้พอ